โอ้ เฮ็ดหยังเนาะพ่ออาทิตย์เนาะ
เฮ็ดแนวหาหนู
เฮ็ดแนวหาหนู
เออ
คือว่าไปใส่แล้วสนิก็ได้เฮ็ดอีก
มันบ่พอใส่
โอ
คล้อง้มันหลายคล้องมันหลาย
ลวดหลายติ
คล้องมันหลาย
โอ้ข้องหลาย
คล้องหนูนี่หลาย
บ่วงลวดหลาย ซื้อว่าซื้อลวดมาให้ไหมว่างั้น
ซื้อมาแล้วมาเฮ็ดนี่เฮ็ดใส่อีก้
โอ พ่ออาทิตย์เฮ็ดบ่วงลวดใส่หนูพี่น้องครับ
เฮ็ดแบบง่ายๆไปเลยบัดนี้
ไปใส่แล้วว่างั้นเพิ่นว่าข้องมันหลายบ่วงลวดเบิดก่อน
แม่น
ก็เลยมาเฮ็ดเพิ่มอีก
พ่อใส่ แม่น
ใส่ยามมื้อแลงพอดีพี่น้องนี่กำลังสิ บ่าย 2บ่าย 3เนี่ย
ขอสิใส่ไว้คือมันสิบ่มีเวลาใส่
แม่น
บ่ได้เตรียมตัวอย่างอื่น
เจ้าน้อยกับแมวล่าบัดนี้พุ่นเครื่องเสียงแมวล่าก็ยังคาอยู่พุ่นอยู่ มื้อแลงก็จวดต่ออีกซั่นตัว
โอ้ยหาซ้ำ
แน่
ในหาของเบา
ใส่ละบ่วงนั่นเส้นใหญ่ปานใด
อยู่รถพุ่นน่ะบ่วง10เบอร์12
โอ้ พอได้ออมมาจากเนาะ
ถ้าเดี๋ยวมันได้
เอาได้ปิ้งพู้นแล้ว ไปไม้สังไฟในตัวนั้นดึกโลดตัวนี้
บ่ความ <laughs> บ่ได้เรายาก
มันจะบ่ได้เหลายาก
เออ ซุ่มหมอมันใส่เบิดแล้วนะ
บ่วง โอ้จักหลังตัวใส่ว่างั้น
16หลัง
16หลังพี่น้องครับมาลุ้นมั้งครับว่าพออาทิตย์สิได้บ่ นะครับ ยามก็ยามมื้อแลงบ่ละ
พุ่นละแมวล่าแล้วพุ่นละ
แมวล่าแล้วไปหาเลาะยามพออาทิตย์เราสิเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งดอกพี่น้อง ตอนยามนะครับ แล้วจะได้หมานบ่หมานนำไปติดตามเบิ่งช่องพ่ออาทิตย์ได้อพี่น้องเด้อพ่ออาทิตย์ลำเพลิน Official นะครับเดี๋ยวมื้อแลงเลิกแมวล่าแล้วเพิ่นสิพาไปยามพี่น้องแล้วจะได้ตาติดตามเพิ่น
แต่ว่าตอนนี้พ่ออาทิตย์หางหนู Official
<laughs> พ่ออาทิตย์ทางหนู Official เนี่ย เอา เพิ่นเฮ็ดบ่วงลวดเพิ่มเพิ่นว่าเพิ่นไว้ใส่ละ16หลัง เฮ็ดอีกจักหลังละพ่อนี่
เพิ่มเท่าไหร่นี่
1 2 3 4ให้มันพอ20เนาะ
3-4หลังนี่แหละ แม่นเห็นพอ20หลัง
เอาหยังหมายไว้บ่ล่ะ
เอาโฟมนี่แหละ
หลงอีกซะละเด้อโอ้ยเข็ดแขวเด้
มันมีเปอร์เซ็นต์หลงหลายเติบอยู่
เออมันต้องใส่โฟมไว้
<laughs> อันนี้ขึ้นมา
แต่ว่าแขกหลอดมาหาเอาจนสิเบิดแล้วได้ล่ะหนูก็ดีมันสิ
ก็จังว่าเขาเทียมันหลงเหลืออยู่
มีเหลือบ่ซั่นเด้อ โอ้ยเข็ดแขวได้ยินเสียงขูดว่างั้น
พอเห็นข้องมัน เห็นข้องมันไตอยู่นะ เห็นข้องมันเที่ยวอยู่
ปูนอยู่ทางพุ่นเป็นขาวๆอยู่พุ่นเขาเจ้าใส่ไว้พุ่น
ไปใส่ไปพุ่น
พ่อใหญ่อันนั้นเรามาใส่มื้อนั้นเป็นขาวๆอยู่ทางพุ่น
เดี๋ยวคนมา
ของมันยังใหม่อยู่ก็จริงอยู่แต่ว่ามื้อนั้นบักแขกหลอดได้ไป 3-4 ตัวอยู่เด้ มื้อไล่สดมื้อนั้นมันก็มาได้2ตัวเข้ามาในรายการอยู่
ตัวบักใหญ่เท่าดิ
บัดนี้เอาอันตอนสิเมื่อมันได้อีกอยู่บ่จัก เอา ยาวพอยาว
เออ
นี่ล่ะพี่น้องครับ ใส่อยู่นำหมู่นี่ล่ะพออาทิตย์เราก็สิใส่ โอ้เงียบพอยังแหลมยังค่าน้ำอยู่ แมวล่าแมวล่ามื้อแลงก็สิอยู่นี่คือเก่าล่ะพี่น้องนะครับค่ำจักหน่อย ก็สิเซ็ตเสียงเซ็ตหยังอีกคือเก่านะครับทีมงานเฮาก็มาตุ่มมาโฮมกัน นะครับหมอลำ นักแสดง อาจารย์นักดนตรีมาขึ้นนี่ก็ม่วนกุ๊บตีบนะครับพี่น้องครับโอ้ยนะครับ หมานมาไล่กันสนั่นสะเนื่องนะครับอาจารย์หลอยก็ขอบคุณเสี่ยวฮักเสี่ยวเพียง เสี่ยวน้ำจากเดนมาร์ก เพิ่นได้โอนมาให้พอได้จวดจาดเพิ่นว่าให้ไปซื้อเครื่องเสียง ซื้อลำโพงอาจารย์หลอยก็สิไปเบิ่งมื้ออื่น นะครับเพราะว่ามื้อนี้สร้างบ่ว่าง หาคนเลี้ยงสร้างบ่ว่างก็เลยสิพากันไปเบิ่งมื้ออื่นนะครับนัดไว้แล้ว ร้านอ้ายไส้อยู่โกสุมนี่ล่ะนะครับร้าน อ้ายเพิ่นเป็น FC นำ อยู่ในโกสุมนี่ล่ะอาจารย์หลอยก็สิเอาติดรถไว้ไปไสมาไสก็พอได้แก่ไปนำ นะครับพี่น้องสปอตไลท์ก็จะได้อยู่ดิ หาซื้อจักอัน ใส่ขาตั้งยามเฮาไลฟ์สดกลางคืนมันจังสิเห็นหุง นะครับ เนี่ยเครื่องเสียงกับม้วนสายไว้จังซี่นะครับพี่น้องอาจารย์หลอยก็อยากได้แล้วนี่ละ เอาตู้แยก ดีกว่าว่าสั่นเพิ่นว่า แต่ว่ามิกนี่ก็เอาจักหาช่องก็ได้ อันนี้มันหลายช่องนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ช่อง อาจารย์หลอยสิเอาจักหาช่องนี่แหละมิกนะครับเสียบไม้ร้อย2ตัว มิกคาราโอเกะน้อยๆนะครับ ราคาประมาณ 4-5 พันนี่แหละนะครับ ทางปุ่นกับอาจารย์ดนตรีก็กำลังสิซ้อมแกะเพลงกันซ้อมนะครับ กินข้าวแล้วว่างหัน พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็มา แกะเพลงซ้อมต่อนะครับพี่น้องครับ แล้วมีหมอลำบ้านไหนบ่เคยคัน เรื่องตีกันแล้วบ่ต้องห่วง โอ้ยเมื่อคืนกำลังม่วนเนาะเพิ่นว่า
เพลงนี้กะว่าสิดังอยู่
ดังบ่
เพราะว่าอุปสรรคมันหลายอย่างซะเหลือเกิน
อุปสรรคหลายแนวเนาะ เมื่อคืนกำลังร้องอยู่ก็เตะสายไม้ <laughs> ของฝากอะไรเนาะพ่อ โอ้ยาระบาย โอ้ของฝากก็สั่น จ่าดิ่งจะไปซอยจู้หรอบ่ว่างั้น
เรียบร้อยครับ
โอ้ ไปถามน้องกวนหมูมาบ่ท่านหมู
มันเหลือ มันเหลืออยู่ ก็เลยได้ไปซอยอยู่ว่างั้น
จวดเลยแม่นบ่
บ่ได้ซอยแล้วเพิ่นซอยไปแล้วก็ จับอย่างเดียว
เดี๋ยวมื้อแลงสิออมใส่ผักซี่สู้กิน
ครับผม
ใส่บักขามบ่
ใส่บักขามบ่ใส่ดอกโอ้ยนี่นะบักขามนี่นะ
อยากกินป่น
ปนสิ้นนี่
ซีน
โอ้มันต้องสิ้นหลอดตัว สิ้นหลอดสิ้นหลอด
ที่แห้งเอามาซุปใช่ไหม
ปนพ่อใหญ่หวังปนเขาจะเอิ้นปน ซุปใส่บักแปบนะบ่ใส่บักอันอิหยังใส่บักถั่วผู้
เส้นเทปแปลกๆเส้นบักแหง
นี่บอกของฝากอาจารย์โอ้
ของฝาก
เนี่ย
กินแล้วสิได้คิดฮอดได้หลายขึ้นนางขี่มาได้จมมานั่น
โอ้แนวขี้แตกตัวนี้
มันสิได้จมมันสิได้ถามหามันว่าโอ้ยคิดฮอดได้เนาะว่า
อาจารย์เปียกมา ปาดมาอยู่ดุ
แรงอีเสียวแฟบโนไปเลี้ยงอยู่เฮียน
น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำหลายห้องอยู่ดอก
เนี่ย
รอพะน้องเอ้ย
เป็นตาดังบ่เพ่ง
เป็นตาดังอยู่อุปสรรคหลาย
อุปสรรคหลาย
แม่นเป็นตาดังอยู่
จารย์เมื่อกี้แล้วว่าเป็นตาดังอยู่เพ่งจารย์ลอยแต่งนี่
เป็นตาดังอยู่ แต่ว่าคนเบิ่งสิประมาณ 1,500 นี่ล่ะ
1,500นะครับ
1,500 วิว
2 วินาที งา 3 อาทิตย์ผ่านไปก็ยัง 1,500 เหมือนเดิม <laughs> โอ้กินบ่บักม่วงนั่น
ฮะ
แซ่บๆเอาจักหน่อยบ่ต้องแล่นย่างเอา
บ่ขี้คร้านแล่น
ยุ่มดากย่างเจาะยุ่มดากย่าง
ย่านมันขาดซ้อม
แต่ว่ามันก็บ่สมแฮงได้อาจารย์
แต่ว่าบ่พื้นว่าอยากบ่ก็อยากอยู่
เดี๋ยวจะไม่ซิมมันก่อนซั่นเดี๋ยวแป๊บนึง
บ่พื้นอยากบ่ได้ใหญ่
บ่ต้องเว้าเพื่อนดอกเว้าอีหลีโลด มาเด้อมาเด้อบักม่วงเด้อ ฝากนายยาย
เหมือน
เดี๋ยวก็สิเอาอยู่ข่อยอันนี้ไปให้อาจารย์แม็กกี้ก่อน เพิ่นว่าเว้าเพิ่นก็อยากอยู่เด้เพิ่นว่า เอาอาจารย์เอาลองมึงดู
มะม่วง
จ้ำแจ่วให้แล้วเด้อ
จ้ำแจ่วโอ้
ว่าเขาหูดังโอ้ย แม่บาดนี่คักเลยบาดนี่ เป็นไดซื่นบ่ สดชื่นอย่างแรง
ซื่นก็หมอง
โอ้ ให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมากเลย แล้วคุณก็จะแสบดากมากเลย
คือเข้มใส่บักม่วง
เข้มตั๊ว เหี่ยวมากว่างั้น <laughs> เอาอีกบ่จักตอน
เอาอีกจักหน่อย
เออ เข้าท่าได้เนาะ โอ้ แสดงว่าติดใจแล้ว อาจารย์แม็กกี้ติดใจบักม่วงแล้ว อาจารย์เอ้ย เอามาอีกเลยเด้อบักม่วงอะ
ยืมสีจักสองสีแน่
อาจารย์แม็กกี้ติดใจบักม่วงแล้ว ดองเองกับมือว่าซั่น อาจารย์ว่าเราดองเองกับมือ
เอาอีกบ่
เอาอีกว่าซั่น เอา อาจารย์ไหนว่าอาจารย์แม็กกี้เราแซ่บ
ค่ะแซ่บ เอาไปอีกในแก้วน่ะ
บ่ เราสิเผ็ด เอาส่ำนี้ละ
ครับ ครับ
เอา จ้ำแจ่วให้อีกแล้วเด้อ มีมาเต็มคำเลย ซื่นหมอกกอกเลยบาดนี่ เซาอยากนอนเลยเห็นบ่
สุดยอดเลย
โอ้ย แล้วว่าเราดองเองกับมือเด้ บักม่วงดองเองกับมือ
มันสิมีเปียโนลอยมาอยู่นี่ สองห้องนี่ล่ะ
คันเจ้าอยากเข้าห้องน้ำเจ้าก็แล่นเอาโลด ล้มบ่ต้องลุก ขี้ใส่หั่นเลย โอ้โถ เอาอีกวะ
เอาละ
เอาละสิ พอแล้วเนาะ สองตอนแล้วเนาะ
ครับ
โอเค โอเค พอแล้ว นี่
โอ้ บาดไปนำหมอลำซิ่งกินหลายเด้
เป็นหยังคือว่ากินหลาย
มันกลางเว็นกลางคืนไหม กับยามกลางเว็นจังซี่แล้ว ส่วงขนาดเลย
ส่วนขนาดเลย
ส่วงขนาดเลยแหละ เห็นหมอลำซิ่ง
ส้มๆ นี่เนาะ
ครับ
ส้มๆ แปร่มๆ เนาะ ใส่แจ่วเผ็ดๆ เนาะ เอา โอเค โอเค คันปวดขี้ก็บอกอาจารย์ทิศโลด
มีหมอลำบ่ได้
เคยงาน เรื่องตีกันแล้วบ่ต้องห่วง
เช็คซาวด์ก่อนหมู่เลย
ได้เลยครับ มื้อแลงเนาะ เช็คซาวด์ช่วงแมวล่า มื้อแลงได้เลย ได้เลย มีเวลามาไหนบ่เคยคาน ไม่อยากนอนทางนั้นเนาะคือนางหยาขาวเป็นแว่นอยู่ทางนั้นเนาะ กินบ่บอกม่วงนะกินบ่ ขี้แตกแล้วนะมานี่มา มีแจ่วด้วยนะอ่างเปา เด้าเลือด เสร็จแล้วตอนของขอยายตอนนี้เนาะ มะม่วงดองซะแบบ ยาระบายยาระบาย
ไหนเอฟเฟกต์ขึ้นถีบไป
นี่ มาเด้อมาเด้อ เอาเปล่าไปกินมะม่วงอ่ะ โอ้ ว่ามันผู้ใดหากินสิเอ้ยกันไปกินมะม่วงไหมไปไป
บ่บ่บ่มึงบ่มือสอง
บุญอยู่บุญไหมอยู่บุญมือแรก
ดิ
เอาพักกันมาอย่างมื้อนี้มาซ้อมติ
เอาก็สิประมาณนั้นตัว
ได้ซ้อมแล้วมันบ่นี่โอ้ก็ซ้อมตอน 29เนาะก็ต้องได้ซ้อมแล้วเนาะ
ยังบ่ายสาม สิสอบวันที่3มื้อติ
เต้ตอนวันที่3ไปซ้อมอยู่บ้านอ้ายเด้อ
ตามวันที่3มาเรียนวันที่2 1กับวันที่2
แม่นซ้อมวันที่3หมดเลยที่เขมราฐ ไปบ่ไปเล่นมาได้บ่
เมื่อบ้านติ โอ้ยมื้อนี้ครับรถ
วันที่3 จะไปจัดร้อยแคมป์
ร้อยแคมป์
ร้อยแคมป์อยู่
จ้างบ่นี่จ้างไปบ่
เอาจ้างจังไดก็ซื้อซีนไปนำตัว
โอ้ย ส่วนไปยังให้ซื้อแนวไปกินอยู่ คันเว้าจัดแคมป์ก็สิจัดแต่แคมป์นี่ติก็สิว่า
เออเอาเต้นไปนำ หมอนมีให้
ผู้ใดไปก็คือบ่ให้เขาห่อข้าวไปกินเองโลดซั่น
ก็ยังว่าว่าสิห่อเขาไปล่ะเพราะบ่ได้เฮ็ดนานะ
เศร้าซั่นเด้อ อย่ามาส่วนหมู่คันสิส่วนไปให้เจ้าของอิ่มซั่นน่ะ
ก็ดีเนาะ
ส่วนหมู่ให้เจ้าของอิ่มเนาะ
ว่าสิไปซื้อเครื่องเสียงมื้ออื่นเตรียมไว้ถ้าไปบ้าน
ได้เงินได้มื้อหนึ่งเนาะ
ก็นั่นแหละเพิ่นโอนมาให้ค่าเครื่องเสียง
ครับ
เออแต่ว่า
ผู้ใด 300อยากอายแหม่อู้อยากอายอีหลี
เว้าถึงว่าค่าเครื่องเสียงน่ะเพิ่นโอนมาให้ก็สิจกเติมอยู่ดอกเครื่องเสียงประมาณ 15,000 16,000 นี่ล่ะที่ไปเบิ่งไว้นั่นจกทุนเจ้าของใส่อีกจัก 5,000
มาลองนี่ติ
เอาไว้ติดรถไหมยามเฮาไปไสเฮาก็เอาไปนำนะ
โจมขึ้นโจมลงแบบใดได้นี่แบบตู้สองตู้นี่บ่
สองตู้แบบเฮาไลฟ์สดแมวล่านี่ไหม มิกน้อยๆ เอามิกน้อยๆเอา มื้อแลงก็สิหมานอยู่ดอกหมานสุคนไว้เมื่อคืนนี่ก็ดีโอ้ยเนาะสมแก้วบักม่วงแล้วเด้บัดนี้ อ้าวโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันแมวล่าแต่ว่าตอนนี้หมอลำเพิ่นสิมาซ้อมกันนะครับพระเอกแมวโบเพิ่นสิลำเป็นหยังก็จังว่ากันโอ้ อาจารย์เมื่อกี้เราติดหูเราแล้ว มื้อแลงนะเซ็กซ่าเพลงแรกเลย ไปเบิดแล้วไปแล้วพี่น้องเอาไปแล้วไปแล้วอังเปามาแล้วขออนุญาตบาดค่ำจบซ้ำนี่แหละพี่น้องบ๊ายบาย จวดจวดสวัสดีครับ
อย่าฟ้าวไปบัดนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอแล้ว
ข้อยสิขึ้นคลิปนี้บัดนี้
พอแล้วพอแล้วแล้ว
เอาคือบ่ให้ขึ้นคลิปให้ข้อยแหน่
อ๋อขอบ๊ายบายแล้วขอสิปิดคลิปแล้ว
เออบ๊ายบาย
จ้า